เออส่วนใหญ่ก็คือจะไม่
ได้อันนี้มา
ทำเลย
ตัวตะขอ อันใหม่มานี่มันด้ามจับมันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยมาประดับตัวใหญ่ดีนะ ใหญ่ดี
ก็วัดนะแต่ว่ามันเขา
เต็มมือแล้วก็ตัวนี้ก็ใหญ่มาก นะ ค่อนข้างแข็งนะอันนี้ชุดนี้จะแข็งกว่าทุกที มันใหญ่กดได้เต็มปุ่ม ไม่ต้องใหญ่มากนะมันเหมือนตะเคียวนะเหมือนตะเคียว มันจะเข้าร่องพอดีเลยนะถ้าเราเข้าร่อง ล็อกเลยตรงเนี้ยมันเพราะว่ามันต้องหักมุมมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเวลาเราปวด หลังยอกเจอกันเยอะเนี่ย คำหาดีๆกดนิดหนึ่ง นะ เนี่ยใช้ได้
แม่เหยียบ
นะ ล็อกได้เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้ใหญ่นิดหนึ่งแล้วก็จับดีๆมีติดบ้านไว้ก็ดีนะไอตัวตะขอเนี่ย นะ
แม่แค่เดินไปเดินมาแม่
เก่งอย่างนี้นะฮะเวลาใช้นะ หาให้ดี
แล้วมันรอดไหมแม่
หาบ่าหาจุดบ่าให้ดี ตรงเนี้ยตรงข้างๆตัวลมบอยเนี่ย นะแล้วเราก็หนีบไว้อย่าดึงแรงนะดึงแรงเหล็กมันจะ ข้อที่หนึ่งถ้าเราดึงแรงปุ๊บเนี่ยเหล็กมันจะยืดออกข้อที่สองคือมันจะช้ำนะ เราดึงล็อกไว้เฉยๆอย่างนี้เพราะเมื่อเจอเราล็อกไว้ ล็อกอย่างนี้ เนี่ยแค่ล็อกนานเน้นที่ความนานนิดหนึ่งหนีบไว้เลยเนี่ยพอนานมันจะเสียบเข้าเลยเนี่ยตัวนี้มันจะเสียบเข้าไปที่สะบักเนี่ยเสียบปุ๊บ เราค่อยๆก้ม เงยเห็นไหมก้มโอ้โหมันตึงมาก เหมือนให้มันดึง นะให้มันดึงแนวสะบักเนี่ยโอ้โหเจ็บมากตรงนี้ อันนี้เจ็บเข้าไปที่ฐานกะโหลกเลยเนี่ยชืดเลยทีไล่ไป นานๆนะดึงเขี่ยเส้นนะครับมันเป็นการเขี่ย นะ เนี่ยทุก คนน่ะปวดหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรานั่งก้มหน้ามากนะแล้วก็ดึงเขี่ย นะเนี่ยค่อยๆทำไม่ต้องแรงนะฮะทำไปแล้วก็ดูทีวีไปก็ได้เนี่ยมันจะพอดีนี่เข้าหูตรงนี้ เส้นเนี่ย
มันจะเป่าเอง
ค่อยๆ
ค่ะแม่
นะเนี่ยค่อยๆดึงไป
อันนั้นค่ะ
เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ จะได้นะอย่างนี้นะ หนีบนะฮะ กดไปเลยนะอย่างนี้นะหนีบแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นเลย ค้างไว้นะต้องค้างไว้นิดหนึ่ง ค่อยๆก้ม ค่อยๆเงย โอ้ นะนี่นะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้มันจะโล่งตาอันนี้แนวเส้นนี้เป็นแนวเส้นของอิทาปิงคลาเนี่ยเส้น10เนี่ยมันจะไปตาเนี่ยนะตามันสว่างนะ ลองดึงด้วยนะฮะดึงค่อยๆนะฮะ อย่าดึงแรงนะมันช้ำเส้นมันช้ำแต่ให้นานนิดนึงเราก็นิ่งๆหน่อยหนึ่งแล้วค่อยดึง ก้มเงยก้มเงยนะอันนี้ก็เป็นพวกสายตาไม่ดีพวกปวดบ่านะถ้าเป็นบ่าก็ดึงอย่างนี้ นะดึงได้นะเนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้แล้วก็ช่วงนี้มันมี อะไรนะที่มัน ไหนเราอยู่ไหนตัว ไอ้ กะลา นะเห็นไหมกะลาเหยียบเราอะ นี่ไงอ๋อมันมีโปรโมชั่นขายคู่กันใช่ไหมนี่กะลานี่เป็นกะลาสำหรับที่บอกอะ เวลาเรา เป็นไงเดียเลย hamstring เนี่ยกดนั่ง ทับ เนี่ยตึงมาก เนี่ยที่อาจารย์กด hamstring วันนี้ผมแค่ร้องน้ำตาไหลเลยเนี่ยเพราะว่ามันช้ำมากนะเนี่ยจริงๆกดเองก็ได้เนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นเรากดเนี่ยนั่งทับเลยอย่างเงี้ยตรงเหลี่ยมนี้พอดีเลยเนี่ยมันจะเข้าเลยเนี่ยจืดเข้าไปในสะโพกเลยเนี่ย นะ ตัว กะลานั่งทับนะ เนี่ยใช้กัน อย่างนี้ก็ได้นะ ถ้ามันเจ็บมากก็อย่างนี้ก็ได้เหยียดออก เนี่ยมันตรงเลยนะเนี่ยมันจะตรงมากเลยเพราะว่ามันเหมือนเราใช้ ลูกเทนนิสแต่นี่ไม่กิ้งมันจะดีกว่ามันจะแน่นมาก เนี่ยใช้ได้ใช้ดีง่ายเลยเนี่ยกดไปเลยเนี่ย โอ้โห นั่งไปก็ตรงขานี่โอ้ สมดุลมากนี่ขาตรงนี้อันนี้ตรงนี้ นี่กดไปกดมามันนิ่มขึ้นเลยนะเนี่ย ใช้ได้นะขายเป็นชุดนะ เพราะว่าอันนี้ก็100ใช่ไหม อันนี้ก็100เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่200ป่ะ ฮะ
ฮะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่นะลูกเกด
อันนี้เหรอ แป๊บนะ
200 250
200ออนไลน์250
อันนี้ก็100กับ150เหมือนกันเนี่ยถ้าขาย2อันเป็นชุดเนี่ย อันเท่าไหร่รู้สึกจะ
สองอันคืออะไร
เนี่ย ที่กำลังเป็นที่นิยมเนี่ย
300
300เนี่ย
รวมส่งแล้ว
รวมส่งด้วยนะเนี่ย300ถูกมากนะแต่ถ้าซื้ออันนี้เดียว250ที่เป็นซื้อทางจัดส่งแต่ถ้ามาซื้อคลินิกก็ตัว200อันนี้ก็ตัว100ก็คือมาซื้อรวมกันเนี่ยเท่ากับซื้อคลินิกเลยและค่าส่งฟรี นะ สนใจดีมากตัวกดกับตัวดึงเส้น